นิทานไทย
เจ้าสาวของกุ๊ก กาละครั้งหนึ่งแสนอร่อย หมายถึงกาละครั้งหนึ่งแสนอร็ด ตอนนี้สนใจแล้วใช่ไหม มาเข้าครัวกันอ๋อเป็นยังไงบ้างคะ
ร้านนี้รสชาติดีมากเลยนะครับ
ช่วงนี้สบายดีไหมคะ
ไหม รับรองได้เลย
เมนูนี้อร่อยดีนะเนี่ย
สิทานกับผมนี่อร่อยที่สุดแล้ว
นี่คือเชฟรอย เชฟรอยนั้นเป็นเชฟที่ไม่เหมือนใคร เขาทำอาหารอร่อยที่สุด และนักกินจะเต็มร้านเขาเสมอ แน่นอน เพราะว่ามันเป็นร้านเล็ก แต่รอยพยายามให้ร้านอาหารของเขาต้อนรับได้ทุกคน
โต๊ะ10ต้องการน้ำผลไม้ แต่ว่าเราไม่มีโต๊ะ10งั้นขอเรียกโต๊ะ2ว่าโต๊ะ10ก็แล้วกันเพราะว่าลูกค้าชุดแรกยังไม่ยอมออกจากร้าน พวกเขาสั่งอาหารไม่หยุดลูกค้าใหม่ก็เข้ามาไม่หยุด โอ้นี่แหละนะชีวิต อาหารก็คือวิญญาณเจอรี่ ถ้าเราทำอาหารเก่งชีวิตก็จะสมบูรณ์ แต่หัวหน้าเราต้องเพิ่มราคานะเราจะรวยมากขึ้นไม่เจอรี่รวยจนไม่สำคัญมันไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินหรอกนะว่าจะได้มากหรือว่าได้น้อยแค่ไหน
เชฟรอยมักจะออกจากร้านอาหารตอนค่ำเพื่อใช้เวลากับหมา เขาพอใจกับชีวิต เขาไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้น แต่ว่าวันหนึ่งอาหารเขาทำให้ชาววังสนใจ
มันอร่อยมาก ไปเอามาจากไหนเนี่ยเรียกเชฟนั่นมาเลย
รอยโดนเรียกไปวันนั้น และได้รับหน้าที่ให้เป็นเชฟของวัง
โอ้ท่านราชาหม่อมฉันพอใจมากแต่ร้านอาหารของหม่อมฉันล่ะอ๋อร้านอาหารเล็กๆนั่นมันจะให้อะไรเจ้าได้การเป็นเชฟของวังน่ะจะทำให้เจ้ารวยมาก เจ้าอย่างโง่แล้วบอกว่าเงินไม่สำคัญนะเพราะว่าเงินมันสำคัญที่สุด
รอยไม่กล้าเถียงกับราชา เขายอมจำนน รอยกลายเป็นเชฟหลวง เขาจะตื่นเช้าในห้องของเขา เขาต้องจัดการการซื้อของต่างๆ ทำความสะอาดของครัว โดยที่มีคนอื่นคอยช่วย และเตรียมอาหารเช้า เสิร์ฟ ทำความสะอาดอีก ทำอาหารเที่ยง เสิร์ฟ ทำความสะอาดอีก และทำอาหารค่ำ เสิร์ฟ และ ทำความสะอาดอีกแล้ว
เราคิดถึงบ้านนะว่าไหมคีโตเราอยู่ในบ้านเล็กแต่เราเป็นอิสระ พอแล้วล่ะพรุ่งนี้ข้าจะพูดกับราชาบอกเขาว่าข้าอยากไปจากที่นี่ นี่อย่าทำเป็นไม่เชื่อสิแล้วเจ้าจะเห็นเอง
วันถัดมารอยไปหาราชาก่อนที่เขาจะทำความสะอาดครัว
<coughs> ท่านราชาหม่อมฉันมีอะไรจะบอก หม่อมฉันจะ
นั่นไง เจ้าหญิงโรมานา ลูกสาวเดียวของราชาเจ้าทำเมนูนี้เหรอ
ฮะ พะยะค่ะ พะยะค่ะองค์หญิง
มันอร่อยมากเลยนะ ข้าน่ะอยากจะเรียนทำอาหารจากเจ้าล่ะ อาหารน่ะมันคือวิญญาณรู้ไหม
ให้แล้วพะยะค่ะ ถ้าคิดดูดีๆคีโตเรามีทุกอย่างแล้วที่นี่ไม่มีอิสระแต่อิสระมันสำคัญที่ไหนล่ะ นี่ฟังนะ ข้าจะพาเจ้าไปเดินเล่นให้เจ้าไม่เบื่อ ตกลงไหม
เชฟรอยเต็มที่ พยายามจะทำให้เจ้าหญิงประทับใจ
เชื่อ
นั่นใครน่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้โรมานาคุยกับรอยคือการทำอาหาร พอดี
โอ้เจ้าหญิง <coughs> สวัสดีพะยะค่ะ
<laughs> ข้าน่ะหยุดเข้าครัวไม่ได้เลยนะการทำอาหารของเจ้าน่ะเลิศมาก และมันทำให้ทั้งสองเป็นเพื่อนกัน เจ้าหญิงโรมานากับเชฟรอยนั้นจะถูกพบเห็นด้วยกันที่สวนเสมอ หรือไม่ก็ในตลาดพวกเขาจะไปซื้อผักด้วยกันรดน้ำดอกไม้ด้วยกัน ไม่นานก็เป็นสายสัมพันธ์พิเศษ
ชิว โอเคมัฟฟินแสดงว่าหม่อมฉันแพ้ดอกไม้นี่
<laughs> เออซื้อแฟวน้อยของข้า แน่นอนราชาไม่พอใจ
ลูกสาวข้ากับกุ๊กเนี่ยนะ
ท่านพ่อเขาน่ะเป็นมากกว่ากุ๊ก
ข้าไม่สนลูกสาวของราชาจะเป็นเจ้าสาวกุ๊กไม่ได้ ข้ารับไม่ได้ ข้าไม่รู้จะทำยังไงการเป็นกุ๊กมันไม่ผิดถ้าข้าไม่ใช่ราชาข้าก็มีความรักไม่ได้เหรอ
มันไม่ยุติธรรมเลยพ่อข้าต้องเห็นตัวตนของเจ้า
ลูกพ่อข้ารู้ว่าเจ้าโกรธข้าแต่เจ้าต้องแต่งงานกับชายที่เก่งแกร่งและมีพลังที่จะปกป้องเจ้าเจ้าชายตัวจริง เจ้าถึงวัยแต่งงานแล้ว เราต้องจัดงานแต่งงานใหญ่และเชิญเจ้าชายทุกคนมาเราจะให้พวกเขามารับการทดสอบดูว่าพวกเขาจะดูแลอาณาจักรกับเจ้าได้ไหม
ทำไมข้าจะดูแลอาณาจักรเองไม่ได้
ลูกพ่อถ้าเจ้าจะล้อเล่นข้าจะไม่เถียงกับเจ้านะ
โรมานาไม่พอใจ แต่ก็ยอมฟังความสุขของราชาเอ่อล้นลูกสาวของเขาพร้อมแต่งงานเขาไม่รู้เลยว่าเจ้าหญิงมีแผนไว้ ในคืนนั้นโรมานาส่งของพิเศษไปให้เจ้าชายคนหนึ่ง ค่ำนั้นเมื่อถึงงานเลี้ยง มันเป็นงานเลี้ยงที่หรูหรา
สหายของข้าขอบคุณที่มางานเลี้ยงของเรานะเรามานั่งกินอาหารกัน อ้าวนี่เหรองานใหญ่ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
โต๊ะอาหารค่ำโรมานาสังเกตเจ้าชายทุกๆคน
ว้าว อาหารเผ็ดมากเลย จริงเหรอพะยะค่ะขออภัยนะท่านหม่อมฉันจะเปลี่ยนจานให้ <coughs>
หลังจากมื้อค่ำบททดสอบก็เริ่มขึ้นเจ้าชายจะต้องแสดงความฉลาดเพื่อที่จะแสดงว่าพวกเขาดูแลอาณาจักรให้เจ้าหญิงมีความสุขได้ บอกข้ามาท่านถ้าศัตรูนั้นล้อมทุกๆฝั่งเอาไว้ ท่านจะทำอย่างไร
ข้าก็จะไม่เสิร์ฟอาหารเค็มๆให้กับพวกเขา
ฮะ
โอ้
<laughs> ถ้าหากอาณาจักรอยู่ใกล้ทะเลท่านจะทำอะไรถ้ามีน้ำคลื่นใหญ่ยักษ์ซัดเข้ามาเพคะทำอย่างไรดี
อาณาจักรทุกอาณาจักรใกล้ชายฝั่งจะต้องมีระบบถ่ายเทน้ำที่ดีระบบท่อที่ดีถนนที่ดีถ้ามีคลื่นใหญ่น้ำมันจะไหลออกไปอย่างรวดเร็วตอบได้ฉลาดมาก เจ้ารู้สึกยังไงเจ้าชายจากชายฝั่ง ข้าจะต้องอิ่มท้อง ข้าคิดไม่ได้ถ้าท้องว่างข้าได้กินอาหารเผ็ด ก็เลยโฟกัสไม่ได้ อะไรนะ
ฮะ
ข้าก็ขอพูดแบบนั้นนะ เลี้ยงแขกแบบนี้ได้ยังไงกัน ข้าไม่
เดี๋ยวก่อนท่านพ่อ พวกเจ้าคือเจ้าชายของอาณาจักรแค่มีอะไรไม่พอใจแค่นิดเดียว ก็มอบหน้าที่ให้กับหน้าที่เจ้าชายเลยเหรอถ้าอาหารเผ็ดหรือว่าเค็มเจ้าจะไม่ยอมปกป้องอาณาจักรเลยอย่างนั้นเหรอ แบบนั้นคงจะปกป้องข้าไม่ได้เลยสินะท่านพ่อข้าจะแต่งงานกับคนพวกนี้ได้ยังไง
ฮะ แต่ <coughs> เจ้าชายคนหนึ่งตอบคำถามได้นะเจ้าชื่ออะไร ขออภัยจริงๆท่านราชาแต่หม่อมฉันไม่ใช่เจ้าชาย และไม่รวยด้วย
เจ้าชายเผยกายนั่นคือเชฟรอย เจ้าหญิงโรมานาอธิบายว่าเธอช่วยให้เชฟรอยปลอมตัวเข้ามาเป็นเจ้าชาย
ท่านราชาเจ้าชายทั้งหลายอาจจะเป็นผู้นำที่ดีที่สุดแต่ท่านไม่สนความต้องการของลูกสาวเหรอ
นี่
โอ้
ใช่
ความคิดเฉียบแหลมมากเลย
ข้าหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยมีใคร
ทุกคนตกใจไม่เคยมีใครกล้าคุยกับราชาแบบนี้มาก่อน
วันนี้หม่อมฉันรวบรวมความกล้าเพื่อจะขอลูกสาวท่านแต่งงานข้าอาจจะไม่ใช่เจ้าชายแต่ข้าเป็นชายที่เก่งและข้าสัญญาจะทำให้ลูกสาวท่านมีความสุขและปกป้องเธอตลอดไป
ราชาพูดไม่ออก
ข้าอยากจะให้ลูกสาวแต่งงานกับเจ้าชายมาตลอดแต่เจ้าพิสูจน์แล้วว่าเจ้าชายจริงๆไม่ต้องรวยหรือเกิดมาเป็นเจ้าชาย
เจ้าชายอับอายมากที่ไม่รู้ตัว พวกเขาดีใจแทนรอยกับโรมานา
บอกข้ามาสิทำไมเจ้าถึงบอกว่าเจ้าเป็นคนที่เก่ง ขออภัยท่านราชาแต่มีชายที่เก่งและเป็นกุ๊กที่ดีเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าจะใส่เครื่องเทศกับเกลือมากขึ้นตรงไหน โอ้เจ้าเพิ่มเครื่องปรุงให้เจ้าชายเพื่อความรักเท่านั้นท่านราชาหม่อมฉันทำเพื่อความรัก
ราชารอยกับโรมานาหัวเราะกัน รอยกับโรมานาแต่งงานกัน ในขณะที่เจ้าหญิงโรมานาดูแลอาณาจักร
เย้ วู้เย้
ยินดีด้วยเพคะ
เย
เช้ ฟรอยก็เปิดร้านอาหารหลายสาขา เจ้าหญิงโรมานาใช้ชีวิตกับความสุขและความภูมิใจ เพราะเธอได้เป็นภรรยากุ๊ก